มาอีกแล้วทุกคนค่ะ เจอหน้าแม่ค้าแบบนี้เป็นอะไรไม่ได้นอกจากการเปิดกระสอบรอบนี้นะคะเป็นตัวงาน oversize ป้าย Panda ค่ะ นี่เลย ลูกนี้ป้ายนี้ยังไม่เคยลองยังไม่เคยเปิดวันนี้มารุ้นมาเชียร์ไปพร้อมกันนะคะ ว่าด้านในจะออกจะรั่นอะไรนะ นี่ตัวแรกมาแล้วจ้ะตัวงานน้องฮาเล่ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอดูด้านในอีกนะคะ ท่านใดสนใจ อยากรุ้นอยากเปิดนะคะ ยกไปลุ้นที่บ้านได้นะ ทักมาได้ทาง แอทหกสามศูนย์ เจ เอ็น โอ ไอ ไอ ครับ มีของพร้อมส่งมีของพร้อมเสิร์ชนะคะ ส่งจริงส่งไวนะจ๊ะ เจอกันได้ทุกคนค่ะ อย่าลืมนะ ท่านใดสนใจรายตัวสามารถแคปรูปและทักมาหากันได้นะของมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยค่ะ รีบๆนะทุกคน เจอกัน
เราเคยเปิดกระสอบเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์ป้ายไหนแล้วบ้างไหมคะ
ป้ายกระทิงค่ะ ป้ายรักกี้ค่ะ ป้ายมงกุฎเขียวค่ะ
แล้วก็พวกสิงตรงสิงโตอ่ะ
ใช่ค่ะ
พวกนี้ป้ายจะลงจรวดลงมาแล้วนะครับคลิปเราลงให้อย่างเยอะแยะมากมายหลายคนถามหาเรื่องรีวิวกระสอบความจริงเราลงคลิปอย่างต่อเนื่องแล้วก็เยอะแยะมากมายทุกคนนะรอบนี้ฮะป้ายนี้ยังไม่เคยเปิดเลย
ถูกต้อง
เป็นกระสอบเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์ป้าย Panda
Panda ค่ะ
นะครับ Panda เขียวซึ่ง Panda เขียวเนี่ยเราเคยเปิดกระสอบอะไร
กระสอบดำล้วน
อ่ะใครอยากเห็นกระสอบดำล้วนของป้าย Panda เขียวก็กลับไปดูได้
ค่ะ
ลูกนี้กระสอบ oversize บอกเลยว่าล็อตนี้ปะหน้ามาค่อนข้างดีมากๆส่วนใหญ่ oversize จะไม่ค่อยมีหัวผ้านะทุกคนแต่ว่าป้ายนี้ที่เรามีถ้าใครได้ดู
ใช่
TikTok เราอ่ะจะเห็นนะว่าปะหน้ามันมีแบบเยอะฮาลงฮาเล่อะไรอย่างเงี้ยนะมีวงให้ลุ้นแน่นอนอ่ะและเพียบเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า
ลูกนี้
จะได้อะไรกันบ้างนะครับปะหน้าฮาเล่ได้อยู่แล้วฮาเล่หนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าหัวผ้าน้ำสองมันจะคุ้มไหมอะไรยังไงเดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็มารีวิวให้ฟังว่าลูกนี้มันเหมาะกับใคร
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันคุ้มไหมนะครับในราคา
ไม่ถึง ไม่ถึงหมื่นอะเท่าไหร่นะ หลักพันอะ
หลักพันแน่ๆนะพ่อค้าขออุบเรื่องราคาไว้ก่อนแล้วกันใครอยากรู้ราคาทักมาแล้วกันนะลูกนี้นะ
เออ <laughs> หลักพันอะ <laughs>
กระสอบ oversize จะมีประมาณสองร้อยตัวบวกลบนะครับประมาณบางลูกก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบ
อืมใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยตัวเนาะเดี๋ยวหัวผ้าที่ออกในกระสอบนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวให้แม่ค้าเขาถ่ายรูปเดี๋ยวเราลงทาง
อธิบาย
Shopee ให้
ได้ค่ะ
ลิงก์สั่งซื้อกดทางได้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวจะมีลิงก์ Shopee ให้เดี๋ยวนี้เราจะเอากระสอบรีวิวมาถ่ายรูปลง Shopee ไปซื้อกันเลยดีกว่าบางทีแคปมาแล้วมันไม่ทันอ่ะ
อืม
อย่างน้อยลูกค้าสามารถกดดูทาง Shopee หรือ Lazada เช็คได้เลยว่าตัวนี้ยังอยู่ไหมตัวนี้ยังอยู่ไหมอกเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ จะได้รวดเร็วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้บริการจากพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถทักมาได้เลยทาง
ค่ะ แอท หกสามศูนย์ เจ เอ็น โอ ไอ ไอ ค่ะ
ทักมาได้ทั้งลูกค้าที่อยาก
ค่ะ
อุดหนุนกระสอบเรานะครับ
กระสอบ
support เรานะ
ค่ะ
ก็ทักมาได้บางอยากให้เราแนะนำอะไรสำหรับมือมงมือใหม่อย่างเงี้ยแม่ค้าก็ช่วงนี้จะไปลงตลาดนัดเป็นหลักนะครับ ออนไลน์ก็อาจจะลดน้อยลงไปหน่อย
เดี๋ยวกลับมาแน่นอน
เนาะ เออให้มันอะไรมันซาซาก่อนนะ เพราะ TikTok ช่วงนี้แบนกระจุยกันจริงๆเนาะเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะเจอปัญหากันอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ หลายๆร้าน
ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆร้านนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับร้านเราด้วยเนาะมาเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าในกระสอบ
ร้านเราด้วย <laughs>
สี่สิบห้ากิโล ป้าย Panda จะมีอะไรกันบ้าง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ อยากเห็นแล้วเปิดลูกไหนป้ายอะไร พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ไป ยิ้มอะไร
น้องไปไหม ยิ้มก็ไม่ได้ อารมณ์ดีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คิดแต่เรื่องราวดีๆเลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่าง
อุ้ยเจ้าแม่ มาหนูตัดเอง
เข้ามือว่ะ
ดูด้วยไม่ได้ละ ถ้าทางลูกนี้จะลั่น
ลั่นนะลั่นเข้ามือแล้วเนี่ย
<laughs> ลั่นแรง
เอาเปิด
นี่
เปิด
เรียบร้อย
มา Panda oversize ฮะเดี๋ยวมาดูกัน
โอ้โห
ตัวไหนแลบบอกด้วยโอ้โห
แขนกุด
เห็นกุดอะไร
หน้าหลังฮาเล่ ตัวแรกทุกคน ฮาเล่แขนกุดค่ะ หน้าหลังไปเลย งานป้ายห้อยนะจ๊ะ เห็นแล้ว
นี่ อันนี้ก็งานน้ำสองปกตินะทุกคน
เพิ่งปล่อยไปจ้ะ มาเพิ่มอีกหนึ่ง Star Wars ลุ้นลายนะทุกคน อุ้ยลายหน้าเต็ม รอรอครับ Star Wars ผ้าดำครับ สกรีนหน้าแจมๆ ในตังตัวเนี้ย
คือเห็นสกรีนมันตั้งแต่เปิดแล้วนะ มีอะไรไหมเนี่ย มีอะไรไหม เหมือนจะ เหมือนจะ
มีนะ
คืออะไรไหมคะ
ไนกี้ งานแบรนด์มาอีกหนึ่งครับ ไนกี้จ้า
ต่อเนื่องกันไปฮะ
ขอสวยจัด
oversize นะ โอ้โห
oversize ที่มีหัวผ้านิดหน่อยไง แบรนด์ออกอีกหนึ่งจ้ะ แชมเปี้ยนค่ะ มีลุ้นแล้ว แค่เห็นป้ายทุกคนก็น่าจะรู้
โอ้โหลายนี้ใช้ได้ครับยอดฮิตยอดฮิต
ลุ้นลายหลัง สเก็ตออกอีกหนึ่งค่ะ ซันตาครูซจ้า งานป้าย สวยๆเลยจ้า
พวกนี้น้ำสองนะครับ ลายฟอนต์นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าร้อย
ฟอนต์
หรือว่าผ้าผสม ห้าสิบห้าสิบ นะครับ นี่ สวยๆ
ลายสวย ลายรถ
อืม ใครตัดกระสอบก็ต้องระวังดีๆนะทุกคน
ทอมมี่ค่ะ
อาร์มี่ครับ
ชน เฮ้ย
รู้ป่ะ
ไม่รู้
เอาดี
หนูต้องรู้เหรอ
อ่านดูดีๆอ่านดูดีๆนี่เอาไหนดูดูลายเริ่มเก่งนะฮะแม่ค้าอือหือเดี๋ยวนี้เก่งนะฮะรู้จักบ๊อบลอสแล้วฮะตอนนี้ฮะอือหือ
บับลอส ดีใจน้ำตาไหล
สวยงามสวยงาม
บ๊อบลอสมาอีกหนึ่งจ้า ผ้าดำแบบนี้ลายหน้าแจ่มๆ ได้ตัง
โอ้โห เอาแชมเปี้ยนฮะ
มาลัว
เออหัวผ้าเอาเรื่องอยู่นะ
งานแบรนด์
ลูกนี้นะ ลูกนี้หัวผ้างานขายเอาเรื่องนะครับ
ผ้าดำครับ เฮ้ย ลายสวย
ไนกี้
น้ำสองค่ะ ลายฟอนต์
ส่วนใหญ่กระสอบ oversize สภาพผ้าจะดีนะทุกคนนะตำหนิน้อยอ่ะผ้าเสียผ้าขาดน้อยเลย เนี่ยเหมือนติดแต่ติดไซส์เล็กมาเฉย
เนาะ งานขาย งานขาย
เบสบอลครับ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล อ่ะทุกคนน่าจะออกค่อนข้างเยอะนะครับ สาม เอ็กซ์ แอล ยังไม่เห็นนะตอนนี้นะ ผ้าดำก็สวยฮะ
ซิมพีค่ะ งานขายลายสวย นี่หนูลุ้นตัวนี้สองตัวเลย เอาไม่เอาอันนี้ หนูลุ้นอันนี้ <laughs> หนูลุ้นอันนี้ ลายมันคมชัดดีค่ะ มาลุ้นกันนะทุกคน สีแบบสดๆแบบนี้
ไหลรถ
หูยหูย
ปั๊มอุ้ย Fast and Furious
เฮ้ย ตกปีสองพันยี่สิบสามว้า
เฮ้ย
วมางานหนังมาแล้วค่ะ Fast and Furious ครับ โอ้ สวย แจ่มมากๆสำหรับตัวนี้ ไปกันต่อ
ใครไม่อยากเปิดกระสอบนะครับสามารถให้เรา คัดหัวผ้าให้ก็ได้นะครับหรือจะเลือกเป็นงานน้ำสองก็ได้นะ มีลิงก์ให้กดสั่งซื้อด้านล่างนะครับทั้ง Shopee Lazada TikTok นะใครสะดวกทางไหนใครใช้โค้ดสั่งไหนเยอะก็กด
ค่ะ
ตัวนั้นได้เลยนะครับ
สีมันสดดีนะ มาลุ้นไปด้วยกันทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
แมวอ่ะ
เสือเปล่า
อ้าวเสือเหรอเสือหรือแมว
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ อะ ตัวอะไร น้องเสือจ้า งานขายลายสวยทุกคน
เปิดมายังไม่เจอผ้าพื้นเลยนะครับ เจอลายสกรีนล้วนๆเลย
โอ้โอ ไม่เก่า งานฟอนต์ น้ำสอง
ผ้าดำผ้าสีคะเขากันไปตัวนี้สกรีนหน้าหลังเลยทุกคน นี่
น้ำสอง ไป
โอ้โห มาแล้วว่ะวงว่ะโอ้โหมาต่อเนื่องเลย
ฮะฮะ
ตัวนี้น่าลุ้นเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนนะทุกคน
มาแล้วจ้า
คือมันดึงออกมาแล้วมันโชว์เลยอะตัวนี้อะไรไหมคะ
นี่สับรามไงจ้า วงจ้า แบบต่อเนื่อง
อื
แล้ว <laughs> ใจร้อนไง
ม อื
โอ้โห สิงสารสัตว์คอฟิตเปรียน้องกวางน้องกวางลิขสิทธิ์แท
โอ้ยกวางลายมันๆฮะลายเบลเลอร์เลยตัวนี้
้ อุ้ยป้ายห้อยทูเทคนะคะผม โอ้ยน้องกวางป้ายห้อยทูเทคตัวนี้แจมสุดๆมาต่อกันด้วยเสื้อวงออกมาแล้วจ้าน้องสับรามค่ะไซส์ดีไซส์หล่อด้วยสำหรับตัวนี้
อีกตัวหนึ่งด้วย
เหมือนมีอะไรไหม
มวยปั้ม
ใช่เหรอ
เอ้ย
ซี พี
ลูกนี้ออกเกินราคานะ <laughs> บอกตามตรงเลย
แจ่มนะ
ลายดีออกเกินราคาฮะ
นี่ดูดิลายสวย
เดี๋ยวก็ไม่ดึงน้ำสองอ่ะดึงแต่จะเอาหัวผ้าอย่างเดียว
ลายสวยค่ะ ปะโถ
ดึงว่างน้ำสองอ่ะ
เอ็งว่าอะไร อะไรอ่ะ สายงานก่อสร้างถูกคน
มันจะไปถ่ายงานก่อสร้างอะไรมันก็เสื้อก่อสร้างนั่นแหละ
อะไรอ่ะ โอ้
มันก็ไม่ได้มีอะไร
ย งานปลา
นี่ถ้าใครสั่งลายสวยทุกคน
นี่เลยจ้า
จะได้ลายประมาณนี้ราคาจะตกตัวแล้วประมาณหกสิบบาทถ้าใครสั่งลายสวยอย่างเดียวเราจะคัดแบบนี้ให้นะครับ ถ้าใครเห็นในตะกร้าหกสิบกว่าบาทอ่ะจะได้ลายประมาณนี้เราจะเน้นเรื่องลายสกรีนให้นะจะไม่ได้เอาแบบลายฟอนต์เนี่ยถ้าลายฟอนต์อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเกรด A นะครับเนี่ยลายฟอนต์แบบเนี้ยเกรด A เกรด B เกรด C แล้วก็เกรด สาม เอ ลายสวยเป็นยังไงความแตกต่างนะครับนี่เลยเกรด A ลูกค้าก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนลายมันจะประมาณเนี้ยแต่สภาพผ้าเราจะเน้นเรื่องสภาพผ้าใหม่นะครับเราจะคัดให้สภาพผ้าใหม่ๆเลยส่วนงาน เอ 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 นะครับงานเนี้ยเราจะตีว่าเน้นลายสวยจะเน้นลายสกรีนสวยๆที่ไม่ใช่ลายฟอนต์นะทุกคน ถ้าใครชอบลายสกรีนแบบนี้สั่งงาน เอ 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 ได้เลยถ้าใครเห็นในตะกร้ากดสั่งได้สำหรับเกรด B เกรด C สำหรับเกรด B นะทุกคนก็จะได้ลายกันประมาณเกรด A นี่แหละแต่ว่าสภาพผ้ามันจะไม่สู้เกรด A นะครับเราจะเรื่องสภาพผ้าเนี่ยมันจะ drop ลงอย่างเช่นมี fade เซอร์มีสกรีนแตกมีสกรีนร้าวมีผ้าอาจจะมีขุยขึ้นบ้างนะครับก็ประมาณนั้นสำหรับงานเกรด B แต่ตอนนี้คือในกระสอบมันแทบไม่เห็นเลยแหละงานเกรด B อ่ะตอนนี้นะก็เลยไม่มีตัวโชว์ฮะส่วนใหญ่จะเป็นงานเกรด A ส่วนงานเกรด C คือเราไม่คัดเกรดให้อ่ะคือเราคะโยนอย่างเดียวต้นทุนตัวเท่าไหร่ไหมคะ
เก้าบาทค่ะ
เริ่มต้นเก้าบาทเท่านั้นฮะสำหรับงานแพ็คของเราใครสนใจตัวไหนก็ กดสั่งทางตะกร้าได้ทาง Shopee ได้ทาง Lazada ได้หรือหาลิงก์หาอะไรไม่เจอแล้วสะดวกโอนเลยนะทักหาแอดมินได้ทาง
แอทหกสามศูนย์ เจ เอ็น โอ ไอ ค่ะ
นี่พวกอย่างงี้ก็ตีว่าลายสวยนะทุกคนนะ
นี่
อ่าพูดง่ายคือลายสวยมันก็จะเป็นแบบ ลายใหญ่ๆหน่อย นี่ประมาณที่พ่อค้าถือเนี่ยนี่เกรด A ก็ลายก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับเน้นสภาพอย่างเดียว มันคืออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรอะ
อืม
จระเข้ปั่นใส่ตีน
เฮ้ยป้ายแอนวิลนะ
อ้าวงานเก่า
ป้ายแอนวิลนะครับทุกคน เป็นงานตะเข็บเดี่ยวด้วยนี่เดี๋ยวมาลุ้นลายกันฮะ
มาจ้ะงานเก่า เก้าสิบ ก็ออกนะสำหรับ oversize Panda นะจ๊ะนี่ป้ายห้อยแอนวิลจ้า สกรีนหน้าหลังสวยแจ่มได้ตังค่ะตอนนี้
ถ้าใครเคยดูเราเปิดป้ายบอลน่ะบอกเลยสภาพผ้าโดยรวมอ่ะดีกว่าป้ายบอลเยอะเลย
แขนต่อ
ตัวนี้เราว่าแม่ค้ารู้รู้จักแน่นอนอ่ะสองตัวเลยเนี่ยอ่ะ
นะ
คืออะไร
งานป่า
ปลาอะไร
ไม่ใช่ อ๋อสเก็ตค่ะตอนนี้ Quicksilver
อืมแบรนด์เซิร์ฟแบรนด์สเก็ตฮะ
มาจ้ะสเก็ตจ้ะ Quicksilver จ้าสกรีนหน้าหลังไปเลยแจม
ในห้างก็ต้องมีสี่ห้าร้อยอย่างต่ำอ่ะแต่เราขายเบากว่านั้นเยอะ
เยอะ
มาอีกตัวหนึ่ง
หนูรู้เหรอ
แอล เอ อะไร
ฮ่า มาจ้าใส่งานบาจ้าโอ้โหหน้าหลังไปเลยจ้านี่ เอ็น บี เอ เอ็น บี เอ ทุกคน
ทีมอะไร
เลเกอร์ <laughs> ลอสแองเจลิส โอ้ยมันไม่เข้าปากอะเนาะ
แอล เอ Lakers ครับอันนี้ก็นักงานบาสอีกตัวนะทุกคนแต่ลายสกรีนไม่สู้ตัวเมื่อกี้นะ ป้ายอะไร
ฟอก ฟอกงานป้ายค่ะตอนนี้สวยแจ่มป้าย
ลายฟอนต์ฮะแต่ตัวนี้ป้ายลัสเซลนะ
รู้ยัง การ์ตูนไง
การ์ตูนอะไร
ป๊อปอายลายอยู่ไหน
เนี่ย
ลาย
ว่าแล้วเนี่ยต้มกูแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ลายอยู่หลังค่ะ การ์ตูนมาหนึ่งค่ะป๊อปอาย สอง เอ็กซ์ แอล สีฟ้า แจม
แจมทุกคลิปพอคลิปที่พูดนะพอตัดมามันจะปึ๊บปั๊บปั๊บแจม มาแล้วจ้าอย่างเงี้ยมันจะมามันจะมาแค่นี้มีแค่สองคำพูดนี้แหละ เงียบกิ๊บ
ลายสวยค่ะ
หืม
รู้แล้วเหรอ
ไม่รู้หรอก
ไม่มีอะ
เฮ้ย นี่ไงไม่มีหรอกใครละเนี่ย
บิกกี้
ไม่ใช่หัวฟูขนาดนี้
บิกกี้
ไม่ใช่มันก็บอกเขาไม่ใช่ยังจะเถียงอีก
ใครอุ๊ย
ใครไม่รู้ฮะ เข้าตาด้วยมั้งเนี่ย
อุ้ย ไปเลยอย่าอย่าบาดแรงดิ อย่าสะบัดแรง
อาบัง
<laughs>
อาบัง
งานปักค่ะ
เฮ้ยตัวนี้สวยป่ะอาตาลิฮะ ใครใครเล่นเกมแบบพวกเก้าสิบนะเกมตลับเนี่ยต้องรู้จักนะ
<laughs> เดี๋ยว
มันไส้ละ
เดี๋ยวก่อน
มันไส้เยอะละเฮ้ยไนกี้ว่ะ Nike Air ครับนี่ Nike Air Nike Air ไซส์ L
นี่พ่อค้าหยิบยื่นให้ น่ารัก
ไม่งั้นก็จะดิ้งแต่หัวผ้าเนี่ย กูดูทรงให้น้ำสองก็ตรงเป็นกูนี่แหละ
โถ
กูก็ได้แต่น้ำสองเนี่ย
มือเรามันได้เองค่ะเนี่ยหนังมาแล้วเนี่ย
ไม่ต้องลุ้นหรอกเอาเลยไป
ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่
มาแม่หลอกอีกแล้ว
<laughs> ปั่นเฟนน่ะ ไม่ใช่เป็นงานฟอนผ้าดำ
ขอดูลายข้างหลังครับ
พาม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  สายงานปลาต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับผม
คืออะไร
สายตกปลาค่ะ ไปกันต่อ
ตอนนี้พ่อค้าว่าวงนะ
อะไร
แต่วงอะไรไม่รู้อ่ะ
สองพันยี่สิบอะนะ
เออ จอห์น จอห์นรีไมเนอร์
โอ้โห รู้เรื่องละ แขนจำคอจำ การ์ตูนออกอีกหนึ่งจ้ามิกกี้เมาส์แขนจำคอจำว้าวสีสดด้วยนะ
ได้สวยงานขายมาอีกหนึ่งครับ ฮัลโหลฟาส นะ ลายสวยลายสวย
สภาพสวยค่ะสกรีนหน้าหลัง
เอาจริงมันก็เน้น เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะทุกคน ยังไม่เจอแบบ สาม สี่ เอ็กซ์ แอล เลยเฮ้ยตัวนี้ดี เหล้าบวกหน้าอ่อนเท่ากับไอ้หน้าอ่อน เหล้าบวกเทวดาเท่ากับปีศาจอะไรเงี้ยเออเอาสวยตัวนี้สะบัดเลย
เอ็นวิว ปั่นเหรอ
ปั่นๆหน่อย
มาจ้ะงานปั่นก็ออกนะทุกคนเฟดเซอร์ตรงสาย จัดได้จ้ะ
บิลละบองนี่เห็นไหมมันต้องเป็นจังหวะอย่างนี้
งานขาย อุ๊ยเหมือนหนูได้อะไรปะเนี่ย
ลายรถฟอร์ด
ป้า
มัดแตง
ไม่ใช่
ใช่มัดแตงเนี่ยเถียงกูอีก ยังจะเถียงกูอีก
<laughs>
ลายรถครับตัวนี้
อ้าวนี่ลายรถช็อตลายรถ นี่
สวยๆเลย ยังไม่เจอผ้าพื้นเลยนะทุกคนนะ ตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ครึ่งกระสอบแล้วเนี่ย มีสกรีนเกือบทุกตัวนะครับ อันนี้ใช่ที่แม่ค้าชอบปะเนี่ย อินเดียแดงฮะนัดขาเปล่าวะ
เฮ้ยมีสิทธิ์
พ่อค้ารุ่นนัดคานะ แต่คือป้ายคอมันไม่มีแล้วรถแข่งจริงอ่ะขอแอบดูหลัง บอกเลยหวานเจี๊ยบ
คิดเลย
นัดคานัดคา ตอนแรกเห็นลายหน้าก็ตกใจเหมือนกันนะโอ้โห
เออ ทำไมมีแค่นี้เองอะ
โอ้โหได้ลายหลังมาก็กู้หน้าหน่อยนะ โอ้
สตีฟ
กำลังกำลังมาเลยเนี่ย
เฮ้ยน้องน่ารักจังการ์ตูน มาไวจริงๆสตีฟค่ะ
ได้สเก็ตเปล่าไป ขอดูปั๊มคอก่อนโอ้ปั๊มคอแปลกๆนะทุกคน
เป็น feel เหมือนไอ้นี่ art อะ งาน art
อืมนอนอาร์ตอย่างเงี้ย
พร้อม น้ำสองครับ
เฮ้ยหัวผ้าเยอะอยู่นะเอ็ดฮาร์ดี้ครับ นี
ว้ายห่
หน้าหลัง
น้าหลังซะด้วย
หน้าหลังหน้าหลัง
เทซะไม่มี
แต่เอาจริงลูกนี้ฮาเล่มาก็ happy แล้วนะ
นกอะไรอ่ะ นกกระตั้ว
มาตามนั้นฮะ
งานนกค่ะ ลายดี
หรือฮาเล่มาแล้วก็มีแบบกระตรงการ์ตูนนิดๆหน่อยๆถือว่า
ลายดีมีกิน
เป็น oversize ที่หัวผ้าเยอะนะ
ลายดีงานขายค่ะ ก๊อปเป๊ะ
พูดตามไป
<laughs> ก๊อปปี้วาง
หัวจะปวด
<laughs> ก๊อปปี้วาง
ชีวิตกู
<laughs> ก๊อปปี้วางไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ชีวิตกู พิซซ่าฮัทนะ แต่รอวงเนี่ย เราได้วงอะไรไปแล้วนะเมื่อ กี้
Under Armour ซับราม
วง Under Armour
ซับราม
วงซับลาม
โอ้สภาพสวยนะคะแดงสดมาก อ่าตัวเดียวกันเอาไป
ไปเถอะ
<laughs> แย่งกันเปิด
จะมาโยนใส่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อค้าว่าตัวนี้มีของ
หอประภาคาร อันนี้ลายสวย
นี่ดูลายข้างหลังนะ Eminem Jack White Run ดี เอ็ม ซี พวกนี้แรปเปอร์นั้นนะ John Mayer Lena Delay นะ
อันนี้ด้านหลังเหรอ
บีโอบี เออ Twenty One Pilot อันนี้ชื่อวงทั้งนั้นเลยนะ ขอลุ้นลายหน้าอย่างเดียว ขอลุ้นลายหน้าอย่างเดียวปี สองพันสิบสี่ ถ้าลายหน้าแจ่มนะ
กลับเลยสิ
มีตังได้ตังแน่นอน แต่ขอดูลายหน้าเป็นยังไงครับ
พราม
ฟอนต์ล้วนๆ แต่ตัวนี้เสื้อทัวร์ฮะ เสื้อทัวร์เสื้อทัวร์นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่ ไป
หมุนจนเยี่ยว
รายชื่อศิลปินดังทุกอย่างฮะ แต่คือลายสกรีนยังไม่ค่อย โดนใจวัยรุ่นแน่นอน
หลุนจนเยี่ยวเหนียว ลายสวยงานขายค่ะ
นี่ลายสวยๆอย่างนี้ นี่ลายสวยๆอย่างเงี้ยได้ขายได้ดีกว่าอีก
ลายสวย
พอเราเล่นกระสอบมาสักพักเราจะรู้เลยนะ ป้ายนี้จะได้ประมาณนี้นะ นี่
<laughs> มาเวลค่ะ Fantastic Four มันออกเสียงยากจังเลยอ่ะ
เออประมาณนั้นแหละ
<laughs>
Life is Good นะ Life is Good เมื่อก่อนมีคนเล่นนะ Life is Good อะหลังๆนี่ไม่มีแล้ว
นิ่งๆไปหน่อย
เพราะผ้าดีครับผ้า Life is Good ค่อนข้างดี
โอ้ดูดิผ้ากิฟเลยนะ สภาพน้ำสองสวย
น้องหมาลายน่ารัก
คิดว่างานฟอนต์ อันนี้คืออะไร อินเดียแดง
แต่น่าจะหนัง หนังหนังอันนี้หนังแน่นอน หนังเกี่ยวกับอินเดียแดงแหละ
สายหนังออกหนึ่งค่ะผ้าดำสนิท
เดี๋ยวไปลงให้ใน Shopee นะทุกคนเจอแน่นอนลิงก์ใต้คลิปนะ เดี๋ยวไปซักแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปลงให้จิ้มหลายตัวได้เลยนะทุกคน
ดูหน้าเด็กดิ
สวยๆสวยๆอามี่ฮะ
Under ค่ะ
คือกดผ่าน Shopee เผื่อมีคนมีส่วนลดมีอะไรอย่างเงี้ยนะสามารถใช้งานได้นะครับ
สีเดียวกันเลย มาเร็ว
แต่คนละลายปะ
ใช่คนละลาย อะไรนะ คิวบิกเหรอ
อืมใช่แต่ลายดีนะ
คิวบิก คิวบิก ร้อนจนละลาย หลอมไปหมด
กระสอบนี้เปิดราคาเลยดีไหม
อืม ท้ายคลิปเจอกัน
อ่าถ่ายคลิปอ่าโอเค
ลุ้นไปก่อน ยังมีอีกเยอะ งานขายเนาะ สาย oversize เน้นๆนะ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล จัดได้ มาแล้วนี่ไง
สบายเลย
Star Wars อืม ผ้าดีลายดี จัดไป
บอกเลยเตรียมงบ ห้าพัน มีทอน กระสอบนี้นะ oversize นะ
เล่นได้
ห้าพัน มีทอน ห้าพัน มีทอน
เล่นได้ไม่เสียดายตังค์
มีหัวผ้าด้วยได้ฮาร์เลย์ด้วยเมื่อกี้
บอกเลย
เนี่ยแล้วได้ลายสวยแบบนี้เนี่ยโอ้โห
โอ้ยอันนี้สวยอะชอบ
สวยจัด
Echo ครับ งานแบรนด์
ขาย สามสิบบาทกำไรแล้วนะเนี่ย
ได้ดีเหลือเกิน
ขายตัวละสามสิบเนี่ย กำไรเห็นเห็นฮะ เห็นกำไรแน่นอน ตัวสวยๆก็ไปฮะร้อยสองร้อยสามร้อยลาย
อุ้ย สวยมากอะ
ดีฮะตัวนี้ฮะ
เหมือนเกมเนาะ ผ้าดำคือดำสนิทเลยอะ เนี่ยดูลายดิ
โอ้โห ไผ่นี่
ใครเนาะ
ใครครับเนี่ยเหมือน
ศิลปินเหรอ
เหมือนบ๊อบเหมือนกันนะมาไปฮะ
เฮอเล่ค่ะ
โอ้โหลายแบบ เหมือนไม่ผ่านน้ำเลยตัวเนี้ย
เอออันนั้นสวยมาก
ใหม่กิ๊บเลย
อันนี้ก็งานแบรนด์ผ้าดำ
อืมใหม่ใหม่เลยอ่ะ
เธอดูผ้าดำหนู
เฮ้ย
อะไร
Essential
คืออะไร
แบรนด์ไง
หรอ
นี่พอๆ Stussy เลยนะตัวเนี้ย
ไหนดูลายสิ
ไม่มันไม่มีลายมันแค่นี้เลย
อ๋อ หนูโยนน้ำสองชัวร์
Essential Fear of God ตัวนี้งานแบรนด์ครับ แบรนด์คล้ายๆแบรนด์แบรนด์หรูนะ จริง แบรนด์รู้จัก Balenciaga ไหม
อ่ะ รู้
รู้จัก Stussy ไหม
รู้จัก
แต่ไม่รู้จัก Essential
ไม่รู้จัก
โอ้ยแม่เจ้า
หนูจับได้นะ
search ได้เลย
น้ำสองแน่นอน
search ได้เลยราคา
มีกินเหรอ
มีกินอ่ะตัวเนี้ย
หนูขอมัดย้อมเลยแล้วกันตามกระแส ไป เล่นสงกรานต์ทุกคน เฮ้ยอ่ะ คิดว่ามาอีก เปล่าจ้ะ พระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์ยิ้ม
พูดไปเรื่อย
อ้าว คนไทยพูดไปเรื่อย
ดับเพลิงฮะตัวนี้ ขอตัวนี้ก่อน
ได้ลุ้นเลย
ดอกไม้สวยๆฮะ ปั๊มคอโอนาวีนะครับแต่คือเห็นลายมันดีอะ ลายดีจะมีกินไหม ป้าบเขาให้ เหมือนหนังนะตัวนี้นะ The Road Team หรือเปล่า ประมาณนี้ อุ้ยลายสวยออกเยอะ
งานขาย จะลวด
ลายสวยออกเยอะเลย
ลายน้องปลา ปลากระโห้
ไม่ติดผ้าพื้นครับไม่ติดคอปกฮะสำหรับป้าย
อ่ะแต่คอ
Panda
คอปกไม่มี
เออคอปกไม่มี
อ่าแต่พื้นอ่ะหนูแบบมีจับได้บ้าง
แต่น้อยอ่ะน้อยเปอร์เซ็นต์แบบ
เออ ใช่
นับตัวได้เลยอ่ะสี่ไม่เกินสี่ห้าตัวอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง มีงานขายอะไรสวย
แต่เดี๋ยวแต่พ่อค้าจับมีแต่งานสกินทั้งนั้นเนี่ยพ่อค้าเลยบอกว่าไม่มีผ้าพื้น
อืม หนูได้ผ้าพื้นไงก็เลยต้องบอก
อ่ะสองตัวประมาณนั้นแหละ ได้ไหมหรือสี่ตัว
ไม่เกินสิบอ่ะ
นะผ้าพื้นไม่เกินสิบ
อืม
เยอะขึ้นเรื่อยๆเป็นกรรมนะ
ปัดโท
แต่พอเดี๋ยวพอนับได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้านับไม่ถึงนะ
อืม ออกไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อ่ะผ้าพื้นแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่พื้นว่ะ
ไม่ถึง
มีว่ะมีสกรีน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เดลต้าด้วยเอาก็ดี
เหมือนบัตรไวเซอร์เลย บัตร
ไม่ใช่ครับ
บัตรไวเซอร์
อ่าถูกครับ คนป่าโมอาย
ฮะ
โมอายโมอาย
จริงเหรอ
รู้จักอ่ะรู้จักไหม
มันแบบ art art อะ
โมอาย
งานทีม งานทีม อ่ะตัวสุดท้ายโหปิดจบเอง
อันนี้ไก่เช็คฮะ
<laughs> ตัวสุดท้าย โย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 จบ
เป็นไงไหมคะความรู้สึกหลังเปิดป้าย Panda
ป้ายนี้นะคะจบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับแม่ค้าว่า สนุกค่ะสมราคา งานกระสอบ สำหรับ oversize เล่นได้ไม่เหนื่อย
หัวผ้ามีฮาเล่เห็นแน่ๆอ่ะระหว่างให้แม่ค้าเขาไล่หัวผ้าให้ดูนะทุกคนความรู้สึกพ่อค้านะ สำหรับกระสอบ oversize ป้ายนี้นะ สภาพผ้าใครชอบสภาพผ้าใหม่ๆจัดได้เลย หัวผ้าดี วงการ์ตูนหนังมาครบแล้วนะครับสำหรับป้ายนี้นี่การ์ตูนก็ประมาณสติชอย่างเงี้ย แล้วหัวผ้าอีกตัวหนึ่งที่แถมมาอีกก็คือเป็นฮาเล่อะทุกคนซึ่งมันก็เป็นป่าหน้าอยู่แล้วนะซึ่งป่าหน้าไม่ได้มีทุกลูกนะป่าหน้าป่าหน้าฮาเล่ยังเหลืออีกประมาณลูกสองลูกประมาณนี้ ใครทักมาก่อนนะรีบจัดได้เลยนะครับสำหรับป้ายนี้บอกเลยว่า สี่พัน กว่าบาทคุ้ม คุ้มราคานะต้นทุนตกตัวละประมาณยี่สิบบาทเท่านั้นเองถ้าใครยกกระสอบไปนะ นี่ประมาณนี้นะทุกคนผมผมของพ่อค้าก็เยอะจริงเนี่ยงานขายอะไรสวยเยอะจริง
มีงานเก่าออกด้วยนะ
เออแบบงานเก่าหัวพงหัวผ้าให้ลุ้นอ่ะ
เนี่ยวงมาเนี่ย
อืม
วงแบบวงเด่นๆด้วยนะ
ตัวเด่นๆเอา Fast and Furious มาโชว์หน่อย
นี่หนังหนังหนัง
นี่
หนังที่ทุกคนรู้
วับลอสนะฮะ
บ๊อบลอส
ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะใครสนใจกระสอบก็ทักมาได้นะครับทาง
แอทหกสามศูนย์ เจ เอ็น โอ ไอ ไอ ค่ะนี่
หรือใครอยากให้เราเปิดคัดหัวให้เรามีคัดหัวด้วยนะครับสำหรับป้ายนี้นะนี่แบรนด์สเก็ตก็มีมา
สวย Nike Corfit Star Wars โอ วี พี ด้านหน้าเนี่ย
โอ้โห
ตัวนี้เลยจ้ะ ที่เลือกเปิดนี
ฮาเล่ นี่
่
แต่ที่ได้ได้แขนกุดนี่แหละจริง
เฮ้ยเธอใส่เสื้อข้างในไงแขนยาวแล้วก็นี่ก็หล่ออยู่นะ
อืมอ้าว ตามนั้นฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะใครสนใจงานกระสอบ
โอ้ยแอลด้วย ค่ะ
ทักมาได้เรามีกระสอบไม่ยังไม่ได้ผ่านการคัดพร้อมส่งให้นะครับหรือถ้าใครอยากให้เปิดคัดหัวออนไลน์ให้เรามีบริการเปิดคัดหัวผ้าออนไลน์เปิดให้หน้าไลฟ์สด
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
สำหรับงานจัดแพ็คจะเป็นแพ็ค oversize แพ็คคละไซส์อะไรเงี้ยแพ็คเกรด A เกรด B เกรด C เรามีพร้อมบริการ ราคาแพ็คต่างๆสามารถกดดูได้ทาง ข้างล่างคลิปเนี้ยจะมีลิงก์ Shopee TikTok Lazada นะครับทุกคนสามารถกดดูได้เลยส่วนลายตัวสวยๆพวกนี้เดี๋ยวแม่ค้าเขาถ่ายรูป
ลายตัว
ลายตัวแล้วก็เดี๋ยวลงให้ทาง Shopee แล้วก็
ค่ะ
Lazada เหมือนกันนะครับชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฮะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันกระสอบหน้า
แล้วก็ใครอยากดูคลิปเก่าๆของเรานะครับสามารถกดไปดูได้มีอีกหลายๆ อี พี ที่เราเปิดกระสอบแบบนี้ให้สำหรับใครที่กำลังศึกษางานกระสอบอยู่
ค่ะ
ก็สามารถ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับมาคุยกันมันก็จะพูดคุยกันง่ายขึ้นนะครับบางทีก็ลูกค้าสอบถามเรา มีกระสอบอะไรบ้างราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเรามันตอบยากเพราะว่ามันรายการมันค่อนข้างเยอะนะทุกคน
ค่ะ
ก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่กำหนดงบมาเลยว่าลูกค้ามีงบเท่าไหร่และอยากได้ประมาณไหนอยากได้สวยประมาณไหนเดี๋ยวแม่ค้าเขาจัดให้แจ่มๆเลยทุกคนนะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ
ไปก่อนค่ะ